This is ราชดำเนิน
Ladies and gentlemen, introducing our referee on stage, Mr. Jirasin Sira Rasakun. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the red corner, 38 years of age, he stands 172 centimeters tall and weighing 140 pounds. He holds a record of 70 wins, 26 losses and 1 draw. He is a former two times Lumpinee Stadium champion and former Thailand champion and IFMA World Championship gold medalist, representing Nong Bua Lamphu Province, Thailand. Let's hear it for กัปปิตัน เพชรยินดี Academy. And his opponent fighting out of the blue corner, 23 years of age. He stands 182 centimeters tall and weighing 139.7 pounds. He holds a record of 71 wins, 21 losses and 2 draw. He is an Isuzu Cup Muay Thai Tournament champion and former Thai Fight champion, representing Surat Thani Province, Thailand. Let's hear it for Petchthongchai TBM Gym.
เอาครับมาติดตามครับคู่ที่2ครับ จะมีการพลิกล็อกให้ได้เห็นกันอีกหนึ่งคู่ไหมครับหลังจากที่พลิกกันมาแล้วครับในคู่แรกครับ คู่นี้ครับกัปปิตันกับทางด้านเพชรธงชัยครับ คู่กันตามตรงดีกรีก็คือแชมป์ชนแชมป์เลยครับ ขยับจะเตะยังครับเพชรธงชัยสูงยาวกว่าแต่ช่วงชกทั้งคู่เท่ากันเฉยเลยครับ
สิ่งสำคัญครับวันนี้ถ้ากัปปิตันชนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะทะยานเข้าสู่รอบต่อไปมีมากกว่าครับเพชรธงชัยต้องมีแต้มอย่างน้อยๆวันนี้ครับเพื่อที่จะได้ลุ้นในนัดสุดท้ายของเขาครับ เดี๋ยวดูครับวันนี้กัปปิตันดูมุ่งมั่นครับขณะที่เพชรธงชัยเอง มาทีหลังก็จริงแต่เจ้าตัวอย่างที่แชมป์บอกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นม้ามืดเหมือนกันครับ
เงินรางวัล3 ล้านบาทครับ ต้องบอกว่าไม่เข้าใครออกใครครับสำหรับผู้ชนะครับ รวมๆแล้วนี่เกือบ20 ล้านครับอันนี้ไม่รวมเรื่องของโบนัสแล้วก็ รางวัลน็อกเอาท์ในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นมาแล้วครับเพื่อเปิดโอกาสสร้างโอกาสให้กับนัก Muay Thai พร้อมกับยกระดับ Muay Thai ขึ้นไปครับเอาแข้งขวาเพชรธงชัย หมัดแขนยาวเท่ากันแต่ว่าขานี่ยาวกว่าแน่นอนแล้วครับเพชรธงชัยแข้งขวาตวัดขึ้นไปโอ้กัปปิตันมีหมัดขวาทิ่มคืนไปครับ
10 เซนติเมตรครับ สูงกว่าเยอะครับ เพชรธงชัยครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์หรือเปล่าครับซ้ายมาซ้ายคืน
โอ้ซ้าย
ขยับทีไปก่อนครับอ้าวครับ
ใช้ความยาวครับทางด้านของเพชรธงชัย
แต่กัปปิตันนี่ต้องบอกว่านี่เขาก็มาจากเวทที่ก่อนหน้านี้ที่ประมาณสัก150กว่า160เลยนะครับ
เป็นนักมวยที่มาจากเวทใหญ่แล้วก็เป็นนักมวยที่ทำน้ำหนักได้หลายพิกัดมากๆครับกัปปิตัน โอ้โหขวาของเพชรธงชัยก็น่ากลัวครับเตะได้สูงครับเป้าหมายนี่คือเด็ดหัวเลยครับแชมป์
เอาครับก็ต้อง เป้าหมายตั้งเอาไว้ครับแล้วก็พุ่งชนครับ เตะหลุดครับทางด้านกัปปิตันครับ ดูแล้วตั้งรับเหนียวแน่นครับทางด้านเพชรธงชัยครับสไตล์บีบให้ทางด้านรุ่นพี่อย่างกัปปิตันเดินเข้าหาครับ
พอเดินเข้ามาในระยะที่ตัวเองออกอาวุธได้ครับใช้ความยาวแล้วครับขาที่ยาวกว่าครับชิงออกอาวุธยาวๆก่อน กัปปิตันก็ตามสไตล์ของเขาแล้วครับลูกหนักลูกแรงครับ อัดเข้าไปประเคนเข้าไปต้องดูโอ้ยต่อยท้องไปธงชัยครับแม่พอโดนต่อยท้องนี่คว้าคอทันทีครับเสียบเข่าขึ้นไป2ที
นี่ครับ Muay Thai อาวุธมีหลากหลายครับและสไตล์การชกก็มีทั้งเกมบุกเกมรับครับเอาง่ายๆคือมีทั้งศาสตร์และศิลป์ครับอยู่ในตัวของ Muay Thai ครับเตะซ้ายไปครับ
หมัดขวามาโอ้โห
ขยับต่อยขวาครับกัปปิตัน
เอาท้าบวกแล้วครับเอา ลูกหนักขู่แล้วครับขู่รุ่นน้องครับ ยังไงครับเพชรธงชัยตกใจหรือเปล่าอ้าวบวกศอกขึ้นไปเหมือนกันเอาสิพี่จะมาต่อยน้องอย่างเดียวไม่ได้ครับน้องไม่ยอม
เอาสิครับรอนานครับเพราะแกมาคนแรกเลยครับ โอ้แกมาคนแรกของนักมวยเลยก็ว่าได้ครับแลกกันครับ
เอาซับ
คงไม่ยอมกลับบ้านเร็วๆกลับบ้านง่ายๆแน่ครับเพชรธงชัย
โอ้ยเงินรางวัลสูงขนาดนี้ใครก็อยากได้ครับเอานายล็อกไว้ศอกมาแล้วครับโอ้ยศอกซ้ายเพชรธงชัย ว่าเดือดตั้งแต่3 นาทีแรกเลยครับ โอ้โหนี่แหละครับทุกคะแนนมีความหมายครับเพราะฉะนั้นออกอาวุธกันแต่ละ
โอ้
ช็อตแต่ละจังหวะดูกัปตัน
โหแล้วนี่แตกเลยครับ
เลือดทะลักไปแล้วครับ
โอ้แตกทั้งคิ้วขวาครับแล้วก็
โอ้โห
หูเนี่ยหูมีเลือดไหลออกมาด้วยครับหูซ้ายครับ
โอ้โหดูครับดูครับเลือดไหลพร้อมกับน้ำนี่ ตามต่อความมันครับกับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทครับ คู่นี้ใครชนะได้อยู่ต่อเอาคะแนนยกแรกมาครับแชมป์โอ
โอ้นี่ครับทางด้านเพชรธงชัยครับชนะไปก่อนครับ10-9ทั้ง3เสียงครับในยกแรกครับออกนำไปก่อนครับ ขยับเดินมาครับเตะซ้ายหลุดครับ ตัดล่างครับเอาครับ
พยายามจะสับหน้าขาครับทางด้านของกัปปิตัน ยกแรกครับก็อยู่ในเกมของเขาแต่ว่าจังหวะความชัดเจนลูกยาวของเพชรธงชัยเนี่ยครับทำความกดดันได้เยอะครับโดยเฉพาะเรียกแผลแตกได้2แผลเลือดทะลักแบบนี้ครับแชมป์
ปัญหาคือ เลือดที่คิ้วเนี่ยนะครับมันไหลเข้าตาด้วยครับ โอ้นี่ครับดักเตะซ้ายครับเดินนะเสียบเข่าครับดักเอาไว้ก่อนครับตั้งรับก็จริงแต่มีอาวุธออกสกัดอยู่ตลอดครับเพชรธงชัย
ดูครับจังหวะ2ลูกยาวๆครับนี่ครับ อาศัยความชัดเจนความแม่นยำครับเพชรธงชัยแต่ว่ากัปปิตันนี่พยายามจะใช้ลูกหนักครับต่อยหมัดได้เสียวครับแต่ว่าเพชรธงชัยมีลูกโต้มีลูกแทะทอนคืนตลอดด้วย
โอ้ใหญ่ซะอย่างครับ ยังไงครับ กรรมการเตือนครับ
ไม่ให้ถอยมากครับ
โอ
กาฬสินธุ์
้แต่ก็ออกอยู่ตลอดนะ เอาครับไม่เป็นไรครับ
ของกรรมการแล้วครับแม่
อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการครับแหละครับไปต่อครับ ขยับเดินครับกัปตันไต่ซ้ายมาเกี่ยวแล้วงัดศอกคืน
โอ้โหศอก ดูโอ้ศอกอีกแล้วครับนี่ครับจังหวะฉับฉวยจังหวะ2เพชรธงชัยครับวันนี้ต้องบอกว่าทำการบ้านมาดีครับดูครับ สร้างความอึดอัดกดดันให้กัปปิตันครับโดยเฉพาะแผลแตกแล้วก็เลือดที่ไหลไม่หยุดตอนนี้เอ้าโดนหมัด กัปปิตันไม่สนแล้วครับเลือดไหลมาก็ไหลไปครับเดินใส่ไปก่อน
โอ้นี่ครับตั้งรับรอจังหวะกัปตันครับต่อยซ้ายมาบวกศอกคืนครับเพชรธงชัย
แม่ศอกน่ากลัวครับเพชรธงชัย
โอ้โดนครับโดนหมัดเหมือนกันครับเอาครับเพชรธงชัย โอ้จังหวะโดนแล้วมีอาการเหมือนกันครับยังไงครับ
โอ้กรรมการจิรศิลป์ครับทนไม่ไหวแล้วครับแผลมัน2แผลแล้วเลือดมันไหลเยอะด้วยครับ เดี๋ยวดูครับให้คุณหมอดู
ไอเรื่องสู้เนี่ยสู้แน่ๆแหละครับ
โอ
โอ้้
ย
ยคิ้วครับ
โอ้ดูแผลพี่หมอใจแข็งครับกัปตันบอกผมขออีกทีหมอเอาขออีกทีก็จัดไปครับนาทีสุดท้ายยกที่2
โอ้โห เมื่อกี้คือไม่ใช่คิ้วนะครับที่เราเห็นคิ้วนี่หายไปแล้วนะครับ
โบไปเลยครับโอ้โห
โบไปเลยครับโอ้เอาครับบวกศอกต่อบวกหมัดแลกกัน
โอ้ยเอา โอ้โหดูครับ พยายามเอาลูกหนักครับความเป็นรุ่นพี่เอากระดูกเข้าคมแต่ว่าเพชรธงชัยดูครับแม่กระดูกอ่อนๆแบบนี้แต่ว่าพลิ้วดีเหลือเกิน
โอ้พลิ้วครับพลิ้วแล้วบวกศอกอีกแล้วครับ
โอ้ยบวกศอก
โอ้ไม่ใช่งานง่ายของกัปตันซะแล้วครับ
โอ้โห ดูครับ คนหนึ่งขยันเดินครับอีกคนหนึ่งตั้งรับแม่นยำมากเอาดูครับจังหวะนี้ ล็อกแล้วตีตีแล้วกดกดรอกรรมการแยก
วนออกมาซ้ายครับบวกศอกอีกแล้วครับโอ้ย
โอ้โห แม่บวกศอกจังหวะสองนี่น่ากลัวมากครับเพชรธงชัย
โอ้ ยังไงครับเลือดตอนนี้กระฉูดเหลือเกิน
โอ้โห เอ้า โอ้โหกัปตันไม่สนแล้วก็เหมือนจะโมโหครับ เหมือนจะมีอารมณ์แล้วครับแบบโอ้โหหน้าเละละเลงเลือดไปแล้วครับ
ยังไงครับ โอ
หมดยกที่ส้อง
หมดยกครับ
สยองไปสิครับแบบนี้เลือดละเลงหน้าครับ
โอ้โห
โอ้โห
เลือดท่วมครับ โอ้นี่เหมือนจะมีแตกเพิ่มครับ
โอ้โห มาศอก
เหนือคิ้วนี่แผลหนึ่งครับ
เพชรธงชัยนี่แหลมมากครับคมด้วย ต่อครับ3 นาทีสุดท้ายครับกรุ๊ป A ครับเดี๋ยวจบยกนี้เราจะได้รู้แหละครับว่ากรุ๊ป A หน้าตาจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงแล้วก็บ๊วยจะเป็นยังไงครับ3 นาทีนี้นี่สำคัญมากแต่ว่าต้องไปดูคะแนนยกที่แล้วครับว่าออกมาในรูปแบบไหนครับแชมป์
ดูครับคะแนนครับเรามีการเปิดเผยครับโอ้เป็นทางด้านเพชรธงชัยครับ
อ้า ว
ชนะไปอีกครับ2ยกครับยกที่2นี่ชนะไป10-9ทั้ง3เสียงรวมแล้วนี่ตอนนี้20-18ครับ
โอ้โหไม่มีทางเลือกแล้วครับสำหรับเจ้าติงครับกัปตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชก จอมเก่ามากประสบการณ์จากหนองบัวลำพูครับไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้วครับแบบนี้ต้องนับต้องน็อกครับแม่ทีมงานคัดเลือดถือว่าดีเลยครับออกมายกนี้หน้าสายกิ๊กครับกัปตัน
อย่างที่บอกครับ3แผลครับ โอ้แล้วดูยังไงครับแม่จานครับเตือนครับเตือนเพชรธงชัยครับไม่เป็นไรครับไปกันต่อครับเกี่ยวจังหวะนี้ จะโดนเตือนอีกไหมครับแต่เตือนเนี่ยไม่มีคะแนนนะครับ
ไม่มีผลครับ
ไม่มีผลต่อการให้คะแนนนะครับ
ในรายการ RWS ของเราครับเราเน้นยกระดับพัฒนาแล้วครับอันไหนที่ไม่ถูกไม่ใช่ก็บอกนักมวยให้ปรับปรุงให้แก้ไขกันไปเพราะว่าถ้าทำแบบที่ไม่ใช่คะแนนมันไม่มีครับ
โอ้เอาครับ จังหวะ ล็อกแล้วตีครับนี่ครับ แย่ก่อนครับ ไปต่อครับขยับเดิน
เกมแบบนี้ครับกัปตันต้องรุกไล่เข้าไปครับต้องประเคนชุดใหญ่ๆครับขณะที่เพชรธงชัยเองยกนี้นี่เหมือนจะประคับประคองเกมเพื่อที่จะรอเสียงระฆังแล้วครับ เพราะว่า2ยกที่ผ่านมานี่เก็บแต้มนำไปแล้วครับ2แต้ม
เอาครับล็อกวงในครับ นี่ครับถ้าทำไม่ได้ไม่มีจังหวะทำอะไรกันกรรมการจะแยกออกทันทีครับเดินต่อครับกัปตันครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าอยู่ในจุดที่เหลือเชื่อเหมือนกันครับ
แต่ว่าเอาแต่ถ้าผลออกมาแบบนี้ครับต้องบอกว่ากรุ๊ป
เอาโดนครับหน้าหงาย
A สนุกมากยิ่งขึ้นแล้วครับในนัดสุดท้ายครับแชมป์เพราะว่ากัปตันกับเพชรธงชัยจะมีคะแนนเป็นลำดับที่2เท่ากันแล้วต้องไปวัดกันนัดสุดท้ายครับเอ้า ยังมีเวลาครับกัปตันยังไม่ยอม
ยังครับยังครับ ยังครับอย่าจับพลัดจับผลูต่อยหล่นมานี่คะแนนจากที่ตามอยู่2แต้มนี่กลับมาเสมอกันได้เลยนะครับ
ต้องบอกว่าลุ้นสนุกนัดสุดท้ายครับว่ากัปตันจะต้องเจอกับจ่าฝูงอย่างโซเนอร์ในไฟหน้าครับเพชรธงชัยจะต้องเจอกับสกุลชัยเล็กโอ้โห
โอ้นี่มันก็ พลิกนรกเหมือนกันครับ
เอาสมมุติว่าถ้าโซเนอร์ชนะอีกที่เหลือแล้วที่คะแนน3คนข้างล่างมี3แต้มเท่ากันหมดเลยโอ้โห
โอ้
น่าลุ้นนะ
โอ้เอาครับ
แต่ต้องดูกัปตันยังไม่ยอมครับ
ปวดหัวครับ อย่าเพิ่งไปคิดถึงตอนนั้นครับ
เอาตรงนี้ก่อนครับครึ่งนาที
เอาตรงนี้ก่อนครับเอาตรงนี้ก่อนครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นผลการแข่งขันที่เหลือเชื่อมากๆครับสำหรับกรุ๊ป A ครับตั้งแต่คู่แรกไปแล้วครับ โซเนอร์ทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ว่ากัปตัน จ่าฝูงก่อนชกครับขึ้นเวทีมาตอนนี้กำลังจะกลายเป็นลำดับ3ครับเพราะว่าถ้าเขาแพ้เนี่ยดู head to head เสียเปรียบเพชรธงชัยครับ
เอาครับ จะเป็นงูกินหางไหมครับ หรือว่าเป็นงูหางกระดิ่งครับงูหิงูเขียวหางไหมงูไหนครับ
โอ้นี่ครับภาพที่สวยงามของ Muay Thai เกิดขึ้นที่บ้านของ Muay Thai ครั้งแล้วครั้งเล่าครับกับการให้อภัยกันแล้วก็ ขอโทษซึ่งกันและกันครับ3ยกออกอาวุธกันแบบเต็มที่ครับ พอหมดการทำหน้าที่ก็เคารพกันเป็นพี่เป็นน้องครับนี่คือกีฬา Muay Thai ครับ
ดูครับภาพช้าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับโอ้แผลแตกจะถือว่านี่ครับบวกครับ รอบวกแล้วทำให้สร้างบาดแผลกับกัปปิตันครับ
สิ่งที่ต้องชื่นชมทางด้านของเพชรธงชัยวันนี้ครับคือการดึงเกมชกจังหวะ2ให้กัปปิตันออกมาและเขาเนี่ยพยายามหาจังหวะสับศอกได้ผลด้วยครับแม้ว่าเขาเองจะโดนหมัดของกัปปิตันมีอาการบ้างหลายจังหวะแต่สิ่งที่เขาทำได้ดีคือการตอบโต้ด้วยศอกจนเรียกแผลกัปปิตันจนหน้าเละแบบนี้ครับแชมป์
แล้วนี่ครับบวกศอกครับโอ้โหเห็นชัดเลยครับ จังหวะเปิดบาดแผลครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. All three judges scored this bout 29-28. We have a winner by way of unanimous decision. Blue corner, เพชรธงชัย TBM Gym.
เอาละครับสิ่งที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นแล้วครับพลิกล็อกอีกหนึ่งคู่ครับ เก็บ3แต้มแรกได้สำเร็จกับทางด้านเพชรธงชัย TBM ยิมครับตอนนี้สถานการณ์กรุ๊ป A ดี